สิ่งที่ทำให้เราเสียเวลาในการใช้ชีวิตโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์การที่เราเองไปส่องคนที่ไม่ชอบ ในเมื่อเราไม่ชอบใครแล้ว เราก็ไม่ต้องไปส่องเพื่อที่จะรู้การเคลื่อนไหวของเขา ถ้าเกิดว่าเขาเองมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราเองครับจะเกิดความเครียด เราเองจะเกิดความทุกข์ เขาเองนะครับ ตอนนี้กำลังมีอิทธิพลกับคุณทำให้คุณเองไม่มีความสุข แต่ความปรารถนาของคุณก็คือว่าต้องการทำให้คนที่คุณไม่ชอบเนี่ยไม่มีความสุข แล้วก็มีแต่ความทุกข์ แต่ดันกลับกันเมื่อเราติดตามเขาอย่างนี้ เราเห็นเขามีการพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้น คนที่เครียด คนที่ทุกข์ คนที่กังวล คนที่หมองเศร้า ดันกลับกลายเป็นเรา เราลองดูดีครับว่า อย่าให้คนที่ไม่ชอบมามีอิทธิพลกับการใช้ชีวิตของเรา อย่ามีอิทธิพลกับการขับเคลื่อนชีวิตของเรา เราจงไปส่องคนที่เราชอบ คนที่เรารัก เมื่อเราเห็นคนที่เราชอบ คนที่เรารัก เขามีความสุข เขามีการพัฒนาการในทางที่ดีขึ้น เราก็จะมีความสุข และเราก็มีความชอบใจไปกับเขาด้วย เพราะฉะนั้นเราเองจงย้อนกลับมา อย่าไปเสียเวลากับคนที่เราไม่ชอบเลยครับ มันสูญเปล่า มันไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นเลย จริงๆ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ